สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูแกงอ่อมไก่ใส่ดอกหอม ช่วงนี้ดอกหอมก็มีเยอะเลยนะคะทุกคน เอามาอ่อมใส่ไก่บอกเลยว่าข้าวหมดเป็นกระติบอีกแล้วค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ครัวกัณฐมณี ช่องนี้มีแต่ของอร่อย มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบก็จะมีผักชีลาวนะคะแม่ลุงจะใส่ลงไปด้วยเพราะว่าชอบกิน แล้วก็ดอกหอม เครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งตะไคร้หอมแดงใบมะกรูด เนื้อไก่ตามชอบนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส ผงปรุงรส ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะนำผักชีลาวมาล้างเตรียมไว้ก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดดีเลย หรือใครจะหั่นแล้วค่อยมาล้างก็ได้ แต่แม่ลุงจะล้างก่อนแล้วค่อยหั่น เนื้อไก่วันนี้ของแม่ลุงมีอยู่น้อยนึงนะคะ ทุกคนตั้งใจว่าจะเน้นกินผักเนาะ เพราะว่าแกงอ่อมเนี่ยใส่ผักเยอะๆอร่อยนะคะ หน้านี้ดอกหอมก็มีเยอะเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยแม่ลุงซื้อมา10 บาทเองนะคะ ทุกคนแบ่งมาครึ่งนึงไว้สำหรับใส่แกงอ่อม อีกครึ่งนึงกะว่าจะเก็บไว้ ใส่ผัดนะคะ จากนี้เอามาหั่นเป็นท่อนไม่ต้องหั่นชิ้นยาวจนเกินไปนะคะ ทุกคนหั่นให้เป็นชิ้นพอดีพอดีคำ ดอกหอมนี่ก็เช่นกันค่ะ ไม่ต้องหั่นท่อนยาวมาก ดอกหอมทำเมนูไหนก็อร่อยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไปผัดน้ำมันหอย ผัดใส่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าเอามาทำแกงอ่อมก็อร่อยค่ะ เพราะว่า ดอกหอมเวลาเขาสุกเขาจะมีรสชาติที่หวานนะคะ ก็เลยทำให้เมนูนั้นๆที่เราทำเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น จากนี้มาตำในส่วนของเครื่องแกง เครื่องแกงก็จะมีพริกแห้งความเผ็ดตามชอบนะคะ ตะไคร้3ต้น แล้วก็ หอมแดง5หัว ตำทุกอย่างให้ละเอียด ขั้นตอนในการทำแม่ลุงจะนำไก่มารวนกับน้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้ไก่คาว พริกแกงแม่ลุงจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นพริกแห้ง ถ้าเราเอาลงไปผัดก่อนเนี่ยจะทำให้พริกไหม้ รวนไก่ให้สุกดีซะก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปน้อยนึงนะคะ เพื่อจะให้เวลาเราผัดไก่เนี่ยมีกลิ่นที่หอมด้วย ผัดไก่ได้สุกประมาณนึงแล้วใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนี้ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ผงปรุงรส น้ำปลานิดนึงก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ถ้าเค็มไปเนี่ยจะแก้ยากด้วย รอชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ กะให้พอดีกับเนื้อไก่แล้วก็ผักที่เรามีนะคะ ตามด้วยดอกหอม คนดอกหอมให้จมน้ำแกง เราจะรอให้เนื้อไก่แล้วก็ดอกหอมสุกดีซะก่อนค่อยมาชิมรสชาติ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติได้ตามชอบ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะทุกคนชอบรสไหนนำก็จัดเต็มได้เลยค่ะ พอได้รสชาติแล้วใส่เป็นใบมะกรูดฉีก ผักชีลาวตามชอบ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงอ่อมไก่ใส่ดอกหอม เป็นอีกหนึ่งเมนูแกงบ้านๆนะคะที่มีรสชาติหอมอร่อยนัว รับรองข้าวหมดเป็นกระติบอีกแล้วค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ